สวัสดีค่ะพี่น้อง สวนผสมผสานค่ะ ไร่พอใจค่ะ มาเก็บถั่วงอกกันค่ะ เก็บถั่วงอกสดๆเลยจ้ะ ค่ะ ขาว ขาวอวบคักอยู่ค่ะมื้อนี้ เก็บส่งตลาดค่ะ มีผัก มีถั่วงอก
หวาน
ส่งร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ ยามมื้อเช้า ตี 5 ก็ออกไปส่งแล้วค่ะ ใช้ชีวิตอยู่สวนค่ะตอนนี้ อยู่ไฮ่อยู่สวน เฮ็ดสวนปลูกผักปลูกถั่วงอกค่ะ ถั่วงอกงามขนาดมื้อนี้ เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหน้าก่อนค่ะ จั่งสิถ่ายอันวิธีเพาะ วิธีเก็บเม็ด แต่ว่าก็มีลงแน่เลยล่ะค่ะ แต่ว่าอยากให้เห็นแบบวิธีเพาะนำเนาะ มื้อนี้ก็เป็นลัดขั้นตอนไปเลยค่ะ เป็นวิธีเก็บไปขาย สวัสดีค่ะ